ตอนที่ 14 เข้าสู่สงคราม ตอนนี้ด้านหน้าของเรืออุทนาพิทิมทะลุผนังด้านนอกของเรือฮาตาซิสเข้ามาแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดมองจากไกลๆมันเหมือนไม้จิ้มฟันเสียบแอปเปิลอยู่เลยนะคะ เฮ้ยให้ตายสิปวดตัวจังเลยฮะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างอย่างนั้นเหรอคะช่วยรายงานสถานการณ์ด้วยค่ะ ระบบวิเคราะห์พหุมิติปลอดภัยดีค่ะแต่ว่าระหว่างเข้าชนกับเรือเหมือนว่าระบบส่วนกลางจะได้รับความเสียหายด้วยนะคะ ตอนนี้เครื่องยนต์ดับอยู่นะคะ ส่วนวงจรคำสั่งเดินเครื่องใหม่ก็ไม่ทำงานด้วยนะคะ ระบบควบคุมส่วนกลางก็เป็นอัมพาตเหมือนกันด้วยนะคะ เฮ้ยระบบสื่อสารแต่ละโซนก็ดูจะเสียหายด้วยสิ ระบบคำนวณก็ขัดข้องด้วยนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย เย้ยแย่ละสิ ดูท่าพวกศัตรูเห็นเราแล้วก็มุ่งมาทางนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวสิ ทั้งตะวันออกตะวันตกแล้วก็ทางเหนือด้วยอะเดี๋ยวสิมารอบทิศเลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยถึงจะคาดไว้แล้วก็เถอะนะคะแต่ว่าทำไมถึงมาเร็วขนาดนี้นะคะอย่างกับว่าเตรียมตัวไว้แล้วเลยไม่ใช่เหรอคะ เฮ้ยก็พวกเราอยู่ในถิ่นศัตรูไม่ใช่เหรอคะ ต้องขวางไว้ให้ได้นะถ้าเกิดเรือพังเมื่อไหร่แล้วก็พวกเราจบเห่แน่เลยนะ เราต้องส่งคนไปพร้อมเข้าปะทะสกัดกั้นไว้เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวสิแต่ว่าคนที่พร้อมออกไปปะทะ มีใครบ้างนะ
เฮ้เฮ้ถึงเวลาพวกเราแล้วสินะเนี่ย
รุ่นพี่โฮชิโนะเหรอคะ
พวกฉันพร้อมแล้วล่ะนะคะเรียกระดมพลได้ทุกเมื่อเลยค่ะ
ค่ะ ฉันจะ support ให้เองค่ะทางเดินฝั่งทิศตะวันออกค่ะพวกเราต้องไปสกัดกั้นฝั่งนู้นค่ะ
เฮ้งั้นก็ไปกันเลยดีกว่านะ
เดี๋ยวเอาละลุยกันได้เลย
<laughs> ถ้างั้นแล้วก็เดี๋ยวทางนี้พวกฉันจัดการให้เองก็แล้วกันนะคะ เหมาเรืออ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยแล้ว ชมรมชิมอาหารเดี๋ยวนะคะมาตอนไหนกันคะเนี่ย
โอ้โหฉันก็ไม่รู้รายละเอียดหรอกนะคะแต่เอาเป็นว่าแค่ทำให้ระเบิดตูมตามก็พอแล้วใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราชาวชมรมชิมอาหารไม่เคยให้ใครมาขัดขวางการแสวงหาอาหารรสเลิศหนีรอดไปได้เด็ดขาดอยู่แล้วล่ะค่ะ ใช่แล้วล่ะการเดินทางลิ้มรสอาหารในอวกาศนี่มันเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเองนะ
มันไม่น่าได้กินอะไรแบบนั้นหรอกนะคะ แต่ก็เอาเถอะค่ะ ยังไงในเมื่อซะตอนนี้เราก็ต้องการกำลังเสริมอยู่แล้วด้วยสิ เอาละค่ะพวกเราเตรียมลุยกันได้เลยค่ะเดี๋ยวฉัน support ให้เองนะคะ
ฮึขอบคุณนะคะคุณอาโก เอาละค่ะงั้นก็มาเริ่มกันเลยเด้อ
พวกเรา จะตั้งรับฝั่งนี้เองค่ะ เดี๋ยวสิชมรมพัฒนาเกมเหรอเดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะ
ค่ะพวกฉันก็แค่อยากมีส่วนช่วยบ้างแค่นั้นแหละค่ะ อย่างน้อยก็ยังดีนะคะ ถึงอาริสึจังจะยังนอนอยู่ก็เถอะ ใช่แล้วละถ้าเกิดพวกเรารวมพลังกับคุณครูแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน
เฮ้ยเด็กพวกนี้เนี่ยก็ได้งั้นแล้วก็เดี๋ยวฉัน support ให้เองนะแล้วก็อย่าคิดทำอะไรบุ่มบามด้วยเข้าใจใช่ไหม
โอ้โหถ้าเกิดได้ยูกะมาช่วยแล้วก็มั่นใจหายห่วงแบบ200กิโลเลยแหละนะ ค่ะรบกวนด้วยนะคะ ไปสู้กันเถอะ คุณครูคะ ถ้างั้นแล้วก็ฝากป้องกันเรืออุทานพิทิมด้วยนะคะ
เอาละได้อยู่แล้วละคณะกรรมการแผนงานชมรมพัฒนาเกมชมรมชิมอาหารทุกคนไปลุยกันได้เลย
落ち着いて。
เอาละทุกคน สู้ๆนะแล้วก็ระวังตัวด้วยนะอย่าฝืนเกินไปล่ะ ก่อนอื่นเลยยูสุเตรียมตัวนะ
移動します。
จัดการตัวที่บินอยู่นั่นเลย
これは面白いと思います。頑張ります。私が手伝います。頑張ります。私、
ต่อไป
もう怒ったんだから。
มิโดริ ฝากจัดการที่
ああ、負けた。仕方ないね。行きます。
ต่อไปโมโมอิศัตรูอยู่ข้างหน้าจัดการเลย
頑張ります。面白い。死んだ。信じられない。体力ゲージはいつも注意深く確認しておかなきゃね。
เอาละครับทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ
あらまあ、お出ましですわね。盛大にお出迎えして差し上げましょう。
เอาละครับคุณจุนโกะช่วยเคลียร์ทางให้ด้วยครับ
うわっ、あ、もう
これはいかが、これはいかが。
ありがとうございます。
うん、これはいかが。
ต่อไปคุณฮารุนะช่วยเก็บ2ตัวนั้นด้วยนะคะ
さあ、準備はよろしくって。
この程度？さあ、
เอาละครับทุกคน
準備できた？
ระวังตัวด้วยนะคะ
行くよ。
คุณเซริกะ reload ค่ะ
許せない。よし、よし。行くわよ。
ทุกคนระวังแนวหน้าด้วยนะคะ
わあ。
คุณโนมิจัดการด้วยค่ะ
うん、準備完了。さあ、準備できた？行くよ。
เอาละทุกคน ศัตรูมาจากกาบซ้ายค่ะระวังกันด้วยนะคะ คุณโฮชิโนะ เตรียมพร้อมนะคะ
こっちだよ。
ศัตรูมาแล้วค่ะจัดการด้วยค่ะ
前は私に任せて。さあ、行ってみよう。行くわよ。
さてと、こっち、準備して。
เอาละครับทุกคนศัตรูมาเวฟสุดท้ายแล้วนะคะระวังด้วยนะคะ คุณโนมิฝากจัดการแนวหน้าด้วยนะคะ
診断発射。
คุณเซริกะช่วย reload กระสุนด้วยครับ
やっ、よし。行くわよ。さてと。
โอเคครับทุกคนเก่งมากครับ
ตอนที่ 15 ปฏิบัติการยึดเรือฮาทาซิส
ขับไล่ศัตรูเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะพวกเรา กันเรือไว้ได้แล้วล่ะค่ะ ทำได้ดีมากเลยอ่ะนะคุณครู ฮ่า แล้วก็ดูจากสัญญาณแล้วก็รอบๆนี้เหมือนจะไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสงสัยแล้ว จะเอ้ยเดี๋ยวดิอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะระเบิดเหรอ ระเบิดอย่างนั้นเหรอคะเดี๋ยวนี้คะ มาจากไหนคะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ เข้ามาได้ยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวนะเธอ ชิโรโกะเหรอ
จริงด้วยฮะ ในที่สุดก็มาถึงที่นี่จนได้สินะ ฉันเตือนแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึง สิ่งที่ได้ไปจากที่นี่นะ มันมีแต่ความตายเท่านั้นแหละนะ รุ่นพี่ชิโรโกะ เอ๊ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ชิโรโกะจัง นี่รุ่นพี่ชิโรโกะหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้นะคะเดี๋ยวก่อนสิคะชิโรโกะจัง นี่รอเดี๋ยวสิชิโรโกะ เอ๊ะ ระเบิดมืออย่างนั้นเหรอคะ ทุกคนระวัง
เดี๋ยวสิ โฮชิโนะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะ
แอ อืมแบบเป็นอะไรหรือเปล่านะคุณครู เอออืม ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวสิแล้วรุ่นพี่ชิโรโกะล่ะ หายไปแล้วล่ะคะ เอ๊ชิโรโกะจังอยู่ที่นี่จริงๆด้วยเหรอเนี่ย แต่ว่า ทำไมถึง อืม โอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวสิระเบิดเมื่อกี้มันทำเอาสภาพแย่ลงกว่าเดิมเยอะเลยไม่ใช่เหรอ นี่ชมรมวิศวกรรมได้ยินหรือเปล่านะช่วยเช็คสภาพเรืออุทนาพิทิมให้หน่อยได้ไหม เฮ้ย จริงๆขอแค่ทุกคนไม่บาดเจ็บก็ถือว่าโชคดีแล้วล่ะนะ ตอนนี้ฉันกำลังเช็คสภาพเรือให้อยู่นะ แต่เอาตามตรงนะนี่มันแทบจะไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะ ตอนที่ชนกับเรือลำนี้สภาพก็ แย่อยู่แล้วนะแล้วเจอระเบิดเมื่อกี้เข้าอีกมัน โอ้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะวินิจฉัยแล้วก็วิเคราะห์ความเสียหายให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะ แต่ก็อย่ากังวลเกินไปเลยนะคะ อืมเอาล่ะถึงจะซ่อมแซมขั้นพื้นฐานไม่ได้ก็ตามแต่ยังไงซะก็เปิดใช้งานใหม่น่าจะได้อยู่นะคะเนี่ย เราต้องรีบฟื้นฟูเรือ เพื่อที่ทุกคนจะได้กลับไปอย่างพื้นดินได้อย่างปลอดภัยยังไงซะเราจะต้องพยายามดูนะ แต่ว่าแค่พวกฉันน่าจะใช้เวลานานสงสัยคงต้องขอความช่วยเหลือจากโอเปอเรเตอร์ทางนั้นแล้วล่ะ นี่มีใครพอจะช่วยฝั่งนี้ได้ไหม เดี๋ยวฉันช่วยเองนะต้องการอะไรบอกมาได้เลย เอาได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ถ้างั้นแล้วก็รบกวนทุกคนด้วยนะคะ นี่ ฮิมาริ การ teleport ที่ชิโรโกะทำให้เห็นเมื่อกี้บางทีมันอาจจะมาจากความสามารถในการประมวลผลของเรือลำนี้ก็ได้นะ ค่ะ บางทีก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ โดยพื้นฐานแล้วเรือทาซิสลำนี้ก็เป็นเหมือนอุปกรณ์คำนวณขนาดใหญ่อยู่แล้วล่ะ และด้วยสิ่งนั้นก็เลยสามารถเคลื่อนย้ายมวลสารได้ละมั้ง ชิริโกะคนนั้นก็คงคุ้นเคยกับการใช้เรือลำนี้แล้วล่ะมั้งคิดว่านะ แล้วมันยังไงอย่างนั้นเหรอคะริโอ หากเราได้ความสามารถในการประมวลผลของเรือมา บางทีเราอาจจะสร้างวงจรก้าวกระโดดเชิงพื้นที่ได้เหมือนสิ่งนั้นก็ได้ละมั้ง วงจรก้าวกระโดดเชิงพื้นที่เหรอคะ ฉันรู้เรื่องเทคโนโลยีของทวยเทพไร้นามมากที่สุดในคิวทอสเลยนะ ถึงแม้การคาดการณ์อนาคตจะถูกจำกัดก็ตาม แต่ยังไงฉันก็เคยแสดงให้เห็นมาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็บางทีเราอาจจะใช้วิธีนี้พาทุกคนย้ายไปอย่างพื้นที่ได้ภายในครั้งเดียวเลยก็ได้นะ เป็นอย่างนั้นนี่เองสินะคะ ริโอ คุณคิดว่าชมรมวิศวกรรมจะซ่อมเรือนี้ไม่ได้อย่างนั้นสินะคะ ฉันไม่ได้ไม่เชื่อชมรมวิศวกรรมสักหน่อยนะ ค่ะ มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะ ก็คุณเป็นถึง Big Sister นี่คะ คุณที่รู้ทุกอย่าง แล้วก็เพราะว่ารู้ก็เลยกังวลทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะคะ เหมือนกับกษัตริย์ที่ได้ฟังคำทำนายนั่นเหรอคะ หืมเฮ้ยให้ตายสิ ความวิตกกังวลกับการบีบบังคับของคุณนี่มันทำให้เกิดเรื่องแย่ๆทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอคะ คุณนี่ไม่ไว้ใจเพื่อนร่วมงานแล้วก็หลงเชื่อแต่ตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวอยู่ตลอดเลยไม่ใช่เหรอคะเรียว ก็จริง ฉันก็คงเป็นแบบนั้นล่ะฮิมาริ นิสัยแบบนั้นก็คงเปลี่ยนไปไม่ได้ตลอดชั่วชีวิตนั่นล่ะ เธอจะรังเกียจฉันก็ได้นะ แต่ว่านั่นนะมันอาจจะเป็นวิธีเดียวที่ช่วยชีวิตพวกเธอ คุณครูแล้วก็ทุกคนที่นี่ก็ได้นะ เพราะงั้นแล้วก็พวกเราควรจะเตรียมตัวเผื่อไว้กรณีปฏิบัติการไม่สำเร็จ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงล้มเหลวน้อยก็ตามเถอะ ในสถานการณ์แบบนี้นะ ฉัน เฮ้ยให้ตายสิ ฉันไม่ได้รังเกียจคุณหรอกนะคะริโอ ฉันก็แค่ไม่ชอบเฉยๆนะคะ เข้าใจใช่ไหมคะ ไม่ชอบกับรังเกียจนะมันคนละเลเวลกันเลยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะคะเรียว
ว่าอย่างไงนะ
แล้วก็ชมรมวิศวกรรมก็คงต้องรู้สึกขอบคุณคุณเหมือนกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณน่ะ คอยช่วยรับรองความล้มเหลวของพวกเธอเอาไว้ยังไงล่ะคะ
งั้นเหรอ
วิธีที่พวกเราจะใช้กลับได้อย่างปลอดภัยแม้จะไม่เหลือยานอุจนาพิทริม หากมีวิธีแบบนั้นอยู่ก็คงจะดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ยังไงก็คงต้องขอรบกวนด้วยนะคะ เรียว
เข้าใจแล้วล่ะขอเวลาฉันหน่อยนะฉันจะเตรียมตัวอยู่ทางนี้ระหว่างที่พวกเธอออกไปต่อสู้นะ เพราะฉะนั้นก็ขอตัวก่อนนะ
<sighs> เอาละค่ะ พวกเราบุกเข้ามาในเรือทาซิสสำเร็จจนได้แล้วสินะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเรา อยู่ท่ามกลางศูนย์บัญชาการของศัตรูนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เราไม่สามารถคาดการณ์ว่าศัตรูจะโผล่มาอีกเมื่อไหร่ตอนไหนนะคะ แล้วก็การโจมตีแบบเมื่อกี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ถึงเราจะตั้งรับศัตรูไว้ได้ก็ตามแต่ว่าการป้องกันเรือ อุทนาพิทีมนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ในระหว่างนี้ที่ชมรมวิศวกรรมทำการฟื้นฟูเรืออุทนาพิทิมลำนี้อยู่นั้น ชมรมพัฒนาเกมคณะกรรมการแผนงานและก็ชมรมชิมอาหารทุกคน รบกวนช่วยคุ้มกันเรือจากการถูกบุกโจมตีของศัตรูด้วยนะคะ ในระหว่างนั้นเองโอเปอเรเตอร์คนอื่นที่เหลือกับชาเล่ จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของปฏิบัติการแล้วล่ะค่ะ ขั้นต่อไปสินะคะ แปลว่าต่อจากนี้ก็คือเริ่มของจริงกันแล้วสินะ ค่ะ จากนี้ไปพวกเรา จะเข้ายึดแล้วก็แย่งชิงเรืออาทาซิสมาให้ได้ก็ แล้วก็ตัดจบไปแบบละครไทยยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า <laughs> ก่อนอื่นเลยก็ ขอโทษ สำหรับการที่หายไปโคตรจะนานของผมด้วยนะครับ หายแบบ คิดว่าคนดูน่าจะหนีหมดแล้ว <laughs> แต่ยังไงซะก็ใครที่ยังรอดูอยู่หรือว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกคนจากก้นบึ้งหัวใจเลยนะครับผม แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ขอขอบคุณสำหรับ Super Thanks ของ V4 Nesty 1,000 บาทกับ Fairy Angel 13172 40 บาทแล้วก็ Star Dago 40 บาทด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ เอาละครับผมถ้าเกิดใครอยากเป็นเซนเซหรือว่าอยากเป็นภัยสังคมก็โหลดเกมได้ที่ Google Play App Store แล้วก็ช่องผมมี Discord ด้วยนะครับเข้ามาคุยเล่นกันได้นะ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณทุกคนจากก้นบึ้งหัวใจเลยนะครับผม ไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะครับ เซยารักนะครับจุ๊บๆไปละ